สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาทำการบ้านประจำวันที่ 11 เดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ ก็เป็นประจำกันทุกวันหลังตลาดปิดในวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ เรามาดูของวันนี้กันเลยครับ วันนี้ตลาดบวกไป 10 จุดครับ ก็ถือว่าตลาดดีใช้ได้เลยทีเดียวในวันนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนนะครับใน Time Frame Day Set ก็ดีดกลับมาจากเมื่อวันที่ 8 นะฮะทำโลไว้ที่ 1,580 นะครับ วันนี้มาปิดอยู่ที่ 1,658 ครับ ดีดขึ้นมาพอสมควร แต่ว่าเรายังไม่เจอจุด buy signal ใน time frame day นะครับเป็น buy signal ของทางด้าน EMA แต่ว่าในส่วนของ time frame 60 นาทีเนี่ยเราเจอไปแล้วนะครับ เจอมี buy signal ไปแล้วแต่นี้ในภาพรวมใหญ่ตรงนี้ก็เรายังไม่ได้มองว่าเซ็ตกลับตัวในตรงนี้นะ ยกเว้นจะเห็นสัญญาณ buy signal ของ indicator EMA นะครับ เราใช้เส้น 5 วันกับ 10 วัน หุ้นที่สแกนได้ในวันนี้ก็มีพอสมควรนะครับ มีพอสมควร แต่ก็หน้างานจริงผมไม่ได้ลงทุนนะครับ แทบไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ แต่ก็เอาการบ้านมาฝากนะครับ ในวันนี้มาดูตัวแรกกันครับ TTA นะครับ TTA วันนี้แรงแรงแบบเด่นเลย ผมว่าเด่นสุดในตลาดวันนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะ ด้วยการเบรกแนวต้านที่ 10.7 นะครับ ของตัว TTA แล้วก็ไปยืนได้อยู่ที่ 11.7 เลยทีเดียวนะครับ ยืนได้ค่อนข้างดีนะ ก็หวังว่าในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ ก็จะทำฟอร์มได้ดีต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว TTA หวังจะเรียกหวังว่าจะทำฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแนวต้านของ TTA มีอยู่ที่ 14 บาทนะครับ ประมาณ 14 บาท 14 บาท 10 สตางค์ครับตอนนี้ก็เบรกแนวต้าน 10.7 แล้วก็ใช้ 10.7 เป็นจุด stop loss ไปเลย นั่นก็หมายความว่าจากราคาปัจจุบันนะฮะ เราก็ต้องยอม stop loss ไป 1 บาทต่อหุ้นนะครับ โดยประมาณ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าแก่การเสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่าแนวต้านอยู่ที่ 14 บาทนะครับ 14.1 volume ดีดีมากในวันนี้ครับ 203 ล้านหุ้นนะครับ หุ้นละ 11 บาทนะครับ คูณแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ 2,000 เกือบ 3,000 ล้านบาทในมูลค่าการเทรดวันนี้นะครับ ถือว่าเยอะผิดปกตินะครับ เยอะมาก ก็ลองเอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆดูนะครับ นอกจากทางด้านการเทคนิคนะครับ มาดูตัวถัดไปที่เราการบ้านมาฝากนะครับ OR เมื่อวันนี้อาจจะดึกนิดนึงนะ ขณะที่เราอัดคลิปนี้ก็4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 3 นาทีนะกว่าจะลงคลิปกว่าจะอะไรก็น่าจะเกือบ5 ทุ่มเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างก็เลยมาทำให้วันนี้เลย OR นะฮะ OR ตัว OR ดีดขึ้นมากำลังจะเกิด Golden Cross แล้วด้วยนะครับนะสัญญาณก็น่าสนใจ ก็เป็นการลุ้นการกลับตัวในรอบสั้นใน OR เพราะว่าจะให้ OR รันยาวคงยากหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ทำเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ sideway อยู่แล้วกรอบชัดด้วยนะ ก็แกว่งตัวชัดนะครับ โดยฐานของรอบนี้นะมาจาก 24 บาทนะ24 บาท 10 สตางค์ มาปิดอยู่ที่ 25.50 นะครับ 25.50 แล้วก็แนวต้าน ชัดเจนว่าอยู่ที่ 27 บาท 50 สตางค์นะครับ 27 บาท 50 ตรงนี้ก็น่าสนใจดูชมเลยในบริเวณตรงนี้ครับคาดว่าจะเกิด Golden Cross ใน ช่วงวงกลมนี้ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดแล้ววอลุ่มอาจจะไม่ได้เยอะมาก เท่ากับ 4-5 วันก่อนหน้านั้นครับนะแต่ก็สัญญาณที่ออกมาตรงนี้ไม่ได้แย่นะครับดูดีทีเดียวว่า จะดีกลับไป 27.5 นะครับสำหรับตัว OR หลุด 24 บาทคัดทิ้งอย่างเดียวครับนั่นก็หมายความว่า ยอมขาดทุนได้ประมาณ1บาทครึ่งนะครับ1บาทครึ่ง ก็ถ้าหลุด 24หลุด 24 ลงมาผมว่าตลาดน่าจะเละแล้วล่ะนะฮะตลาดโดยรวมนะน่าจะเละก็คงจะลุ้นไม่ขึ้นแต่ถ้าไม่หลุดผมว่าถือดูครับอาจจะแกว่งอยู่ในกรอบ 24 ถึง 27.5 ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป RS วันนี้เห็นสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมานะครับวอลุ่มดีในวันนี้ผมเห็น ก็ดีเกือบทั้งวันนะครับมีไปทำไฮอยู่ที่ 17.2 ครับมาปิดอยู่ที่ 16.9 ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับปิด 16.9 เนี่ยก็ถือว่าทรงดูดีใช้ได้ ไม่ปิดแบบต่ำเกินไปนะครับก็ลุ้นต่อในวันจันทร์กันนะครับแนวต้านของ RS นะครับเอาแนวต้านใกล้สุดก็พอเนาะ นะครับแล้วก็ค่อนข้างวอลุ่มหนาด้วยนะครับแนวต้านใกล้สุดก็คือ 19.5 ฐานของรอบนี้ครับดีดขึ้นมาจากราคา ประมาณ15 บาทถ้วนนะครับก็หลุด15 บาทคัดทิ้งนะครับใช้เป็นจุดนี้ จุดยอมรับความเสี่ยงได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ลองดูครับกำลังจะม้วนกลับเป็น Golden Cross ขึ้นไปนะครับแนวต้านประมาณ 19.5 ปัจจุบันนี้ราคาอยู่มา 16.9 นะครับก็ยังมีแกลบอยู่ประมาณสัก2 บาทกว่าในตรงนี้แต่ถ้าขาดทุนก็หลุด 15 นะครับหลุด 15 ก็คัดทิ้งเหมือนกัน นะครับ ก็โอเคลองดูแต่ลำพังตัวนี้วันนี้ผมไม่ได้เทรดนะตัวนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ TRC ตัวนี้สวยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงเท่าเมื่อวานแต่มันเป็นสไตล์ของตัวนี้นะ ถ้าเราเห็นในรอบก่อนๆอ่ะเขาจะมีแท่งยาวบ้างแท่งสั้นบ้างสลับกันนะแต่เขียวเหมือนเดิมเลยนะ แท่งสั้นนะครับ งานกำลังมาแล้วก็ ไม่ว่า ราคาไหนใน2แท่งนี้เป็นราคา buy signal ทั้งนั้นนะครับ นะเป็นจุดหลัง golden cross ใหม่ๆเลยฐานของรอบนี้เราคงไม่ได้เก็บมาเพราะว่ามันเร็วนะ28 สตางค์นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่เซ็ตลงหนักๆคือวันที่24นะครับเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ มาเจอจุดกลับตัวเมื่อวานนะฮะความจริงเมื่อวานตัวนี้ผม ได้แอบเข้าไปลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับได้มา30กว่าสตางค์นะฮะ ตอนนี้ก็ take profit หรือยังยังเหมือนกัน ก็รอดูว่าจะ run ไปได้แค่ไหนนะฮะว่าทุนเราดีอยู่แล้วครับ ทุนผมก็ใกล้ๆจุด golden cross นะครับ ตัวนี้แนวต้านมองกันไว้ที่ 56 สตางค์ครับแล้วเป็นแนวต้านที่หนาพอสมควรด้วยนะครับ ก็ได้เท่านี้ก็เราก็เพียงพอใจแล้ว เราคงไม่ได้ลุ้นว่าจะเต็มบาทในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จุด stop loss ของเราเราเล็งไว้ที่ 36 สตางค์นะครับ ดู 36 สตางค์เราจะ โยนทิ้งไปสำหรับ TRC นะครับ volume ดีเหลือเกินในช่วงหลังนะผมว่า volume เยอะผิดปกติเลยล่ะ สำหรับตัว TRC นะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนะครับวันพฤหัส volume สูงทีเดียว วันนี้ volume ไม่เยอะเท่าพฤหัสแต่ก็ถือว่าน่าดูชมทีเดียว 290 ล้านหุ้นนะวันพฤหัส volume พันกว่าล้านหุ้นเลยทีเดียว นะครับในลักษณะของหุ้นที่ volume เข้าตัวนี้นะครับ มันจะเข้าเหมือนอย่างช่วงเนี่ยที่มี golden cross ครับแล้วก็กลุ่มก้อนของ volume เขาก็จะเริ่มมากันเป็นกลุ่มก้อนหลาย ๆ วันติดกันอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่า เทรดได้ถือได้ run ได้นะครับ แต่นี้ก็เริ่มกันว่าจะมี volume เข้ามาแล้วดันไปต่อได้หรือไม่ แต่ที่อย่างไรก็ตามผมบอกเลยว่าผมจะยอมรับการขาดทุนเมื่อหลุด 0.36 เท่านั้นนะครับ ก็แผนก็ประมาณนี้มาดูตัวครับหุ้นโรงพยาบาลวันนี้หุ้นโรงพยาบาลก็มาดีกว่า 1 ตัวนะ วิภาก็ขึ้นโอเคนะฮะตัวอื่นก็โอเค แต่ผมจะเลือกตัวนี้มาให้ครับ RAM ครับ โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ ตัว RAM นะคือ เบรกแนวต้านไปได้อยู่ 2 แนวเลยผมเห็นนะครับ มีแนวแรกคือ 35.25 ครับเส้นนี้ ก็ในช่วงบ่ายๆเขาทะลุ 36.25 มาได้เหมือนกัน ทะลุมา 2 แนวเลย แล้วก็ ดูทรงของแท่งดูมีความแข็งแกร่งพอสมควร ครับแข็งแกร่งแล้วก็ volume สูงสูงที่สุดในหลาย ๆ วันที่ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เทรดกันน้อยมากนะจะเห็นว่าแท่ง volume ในสั้นวันนี้มา เรียงตัวกันขึ้นนะขอให้peak ต่อไปครับ โดย จุดคาดหวังจุดความพึงพอใจจุดเป้าหมายนะฮะหรือว่าเป็นแนวต้าน โดยในรอบก่อนก็มาต้านอยู่ที่ 40 บาทถ้วนเป๊ะครับเลขสวยเลย และราคา 37 บาทตรงนี้ไม่ใช่ราคาที่แย่นะครับน่าลุ้น โดยเราจะยอมก็ต่อเมื่อเขาหลุดแนวต้านเดิมที่เบรกขึ้นมาล่าสุดนั่นก็คือ 36.25 ครับคือแนวนี้ ครับถ้าหลุดนี่ผมก็ยอมแสดงว่า ขาดทุนได้ประมาณบาทหนึ่งนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับ ก็ยอมไปแค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าได้ลุ้นก็ตรงนี้ก็ได้ลุ้น2 บาท 3 บาทเลยทีเดียว ถ้ามันเป็นไปได้นะเป็นไปเหมือนเดิม ก็คาดว่าอีกสักแท่ง2แท่งนะครับ น่าจะถึงแนวต้าน ถ้ายาวใกล้ๆเคียงเดิมนะครับ ก็ คาดว่าจะถึงแนวต้านได้ในอีกวัน2วัน แต่ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ 36.25 โดดครับแค่นั้นครับ มาดูตัวถัดไปครับตัว T ครับ TRT ครับหุ้นเล็กๆนะครับ volume เยอะไหมไม่เยอะครับ 16 ล้านหุ้นเป็น volume เก็บของเจ้ามือแล้วแอบดันนะ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวของตัว TRT เนี่ยตัวนี้คือถือรอมา คนมากระชากขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้ามือเข้ามาแค่วัน2วันแล้วเขาไปเลยนะครับดูจากลักษณะแล้วเราลากไกลด้วยนะครับ ลากไกลขอให้มา ถ้าเขาไม่มานะครับ จุดที่เราต้องยอมนั่นก็คือ 3.332 นะครับโลเดิมตรงนี้ครับ เนี่ยก็โอเคแต่ผมว่าไม่หลุดหรอก 3.32 นะถ้าหลุดยอมอย่างเดียว นะครับถ้าจะแกว่งอยู่ 3.5 3.6 3.7 3.8 ถือรอถือไว้นะครับ รอการกระชากนะไม่รู้ว่าแท่งยาวๆเนี่ยจะมาวันไหนนะ เนี่ยเพราะว่า ในรอบก่อนเข้ามาเขาก็มาเลยนะแล้วก็2แท่งครับแท่งที่3พาไปดอยนะครับแล้วก็ทุบเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้ากระตุกไป1แท่งนะครับหรือ2แท่งก็พอแล้วนะครับ ดูจากลักษณะแต่ถ้าดึงทีนึงนี้ดึงกันเป็นเด้งเลยนะ จาก3บาทไป6บาทกว่านะครับ ก็ลองดูอันนี้เขาเรียกว่าซื้อทิ้งถือทิ้งไว้นะไม่ต้องเข้าเยอะมากหรืออะไรมากก็แต่ว่า เป็นเงินที่ ซื้อแล้วรออย่างเดียวรอการดีดนะมาเฝ้าดูว่ามีวันไหนดีดที่หลายเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับแท่งยาวๆ ก็อาจจะ take profit ไปได้โดยรอบก่อนไปทำแนวต้านไว้ถึง 6.4 เลยทีเดียวนะครับ โดย จุดฐานของราคาในรอบก่อนเนี่ยมาจากประมาณ3บาทต้นๆนะครับลากไปไกลพอสมควร รอบนี้ถ้าฐานจะเหลือจะมาจาก 3.8 3 จุดกว่าๆเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นไปได้เพราะรอบก่อนที่เขาดึงขึ้นตรงนี้ผมว่า ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เจ้ามือจะมาใหม่เพราะว่าเขาคงไม่เอาตังค์รอบเดียวหรอกคงจะสนุกคงจะมาใหม่นะครับ ก็จะมาวันไหนไม่รู้นะในตรงนี้ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้หลุด 3.32 คัดทิ้งนะ Ever นะครับ ตัวหุ้นในหุ้นขวัญใจตัวเล็กของใครหลายคนนะครับ ในการเทรดตัวเล็กๆนะครับ โดยปกติในการฟื้นตัวของตลาดนะเขาจะฟื้นด้วยตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ซึ่งเขาก็ฟื้นมาวัน2วันแล้วตลาดนะครับ ดังนั้นตัวเล็กก็อาทิตย์หน้านะครับก็คาดหวังว่าตัวเล็กจะเริ่มมาเขาบ้างนะก็ลองดู นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีผลต่อดัชนีอะไรมากมายนักนะครับไม่เหมือนตัวใหญ่นี่เพราะว่าเขา ถ่วงน้ำหนักดัชนีต่างกันนะครับตัวเล็กก็จะไม่ค่อยมีผลต่อเซ็ต เท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่ามาทำกำไรไม่ได้นะก็ได้พอควรนะครับ ก็ดีตัวนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ Ever นะฮะ ที่เราผมเห็นเลยว่าเจ้ามือเดิม มีพฤติกรรมที่ลากแท่งเขียวยาวๆหนึ่งแท่งนะครับ ยาวต้องยาวด้วยนะไม่ยาวไม่นับนะบางที แล้วก็วันถัดไปมันก็จะย่อนะ จะย่อแต่ย่อไม่ลึกมากครับแล้วก็ไปต่อนะครับเนี่ยแท่งยาวๆแท่งต่อไปแท่งต่อไปจะเขียว โดยเฉพาะแท่งยาวๆมากอย่างนี้ก็เขียวเขียวแล้ววันถัดไปจะแดงเลยนะเพราะฉะนั้น มุกเดิม แบบเดิม ถ้ามียาวๆเขียวมาวันใดวันหนึ่งผมไม่รู้ว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธหรือไม่เกิดเลยทั้งสัปดาห์ก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีมาวันถัดไปเพนนะครับ แต่ถ้าเขาดึงไกลนะครับตัวนี้ ดึงทีเดียวในแท่งยาวมากอย่างรอบเนี่ย มาจาก51บาท51ตังค์นะลากไปจนถึง67นะครับเรียกว่าลากกันนี้ ceiling เลยก็ว่าได้นะหรือเกือบ ceiling เลยนะเพราะนั้นราคาในวันนี้นะฮะผมว่าเป็นราคาที่น่าเก็บเพราะว่ากำลังจะเกิด golden cross นะครับในเชิง เทคนิคในตรงนี้ครับแล้วก็จุด stop loss ถ้ารับความเสี่ยงน้อยหลุด45สตางค์คัดทิ้ง นะครับ รับความเสี่ยงเยอะๆก็มาจากฐานเลยครับ36สตางค์ แต่ผมว่า45สตางค์ก็โอเคแล้วนะท่านี้ก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกันนะฮะก็จุดแนวต้านนะถ้าไปได้ไกลเท่าเดิม ในกรณีไปได้ไกลเท่าเดิม67สตางค์นะ แต่ถ้าไปได้ไม่ไกลมากก็สัก60สตางค์นี่ก็เยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าเห็นแท่งยาวๆเขียวๆยาวๆสักหนึ่งแท่งเมื่อไหร่ วันถัดไปขายได้เลยนะเพราะมันจะแดงนะครับตัว Ever ก็มาฝากกันเท่านี้นะครับในตัวอื่นอาจจะมีหุ้นที่ลักษณะคล้ายกันนี้นะฮะ ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งที่เราพูดไปนะถ้าลองไปหาดูว่ามีตัวที่ใกล้เคียงตรงนี้ไหมการวิเคราะห์ก็คงใกล้เคียงกัน นะครับอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่อันนี้เราจะเลือกตัวที่ เราทำการบ้านมาแล้วเราเห็นในระหว่างวันนี้มานะครับ แล้วก็ถูกใจอะไรไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับกด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันจันทร์หลังตลาดปิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ